แล้วนั่งติดกันด้วย
ความหมายกำลังจะบอกว่าไม่ตัวนี้ก็ตัวนั้นใช่ไหม
โอ้
ครบแล้วครบแล้ว
มา
อาจารย์เล็งฝันทิ้ง
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะเจอรักแท้คือราศี กรกฎครับ
รักแท้ แปลว่าคนที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มีความสุขก็แปลว่าเป็นโอกาสของชาวราศีกรกฎแล้วล่ะครับ ที่จะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่คุณรอคอยมานาน ไม่ว่าเขาจะอยู่มุมใดของโลก ในห้วงระยะเวลาตั้งแต่ประมาณ ปลายปีที่ผ่านมาจนถึงเมษายนเป็นจังหวะที่หนึ่ง และนับจังหวะที่2หลังเดือนสิงหาคมปีนี้เป็นต้นไปจนถึงปลายปีจะมีโอกาสได้เจอคู่แท้ครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงประมาณฤดูร้อน อย่างช่วงเมษายนอย่างนี้นะครับความรักยิ่งร้อนแรงจะได้เจอคนคนนั้น คนที่จะเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้หัวใจคุณอิ่มเอิบและมีความสุขในความรักที่ไม่ใช่ความรักปลอมๆด้วยเหตุผลทางดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย มีข้อที่จะอธิบายเพิ่มเติมว่า ชาวราศีกรกฎจะได้คู่ที่หน้าแก่กว่าตัวเองมากแต่หัวใจนั้น กุ๊กกิ๊กแล้วก็จะสามารถเติมเต็มความสุขให้คุณอยู่ได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ด้วยเหตุผลอย่างนี้ในทางโหราศาสตร์จึงเป็นข้อสรุปแบบฟันธงที่ว่า ในช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎ จะได้เจอคู่แท้ฟันธงครับ
ตรงกลาง
ต้องบอกกันเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตทุกครั้งที่คุณอาภาพรมา 12 ราศีจะถูกฟันธงในเรื่องของความรักตลอดเวลาครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งถามจริงๆเมื่อไหร่จะเจอยัง เริ่มยังอ่ะ
ก็มีแวบๆมานะ
เมื่อกี้ที่บอกไว้
หมายถึงว่าแวบๆนี่คือยังไงเข้ามา
เหมือนผีเลยจะมาแวบแล้วก็หายไปแวบ
ใช่คนนั้นหรือเปล่าที่บอกให้เขารอ10 ปีอ่ะ
ไม่ใช่
คนนั้นคือใคร
ไอ้นั่นตายแล้ว เขามีใหม่ไปแล้วเขามีไปแล้ว
หมายถึงว่าตายจากเราไปแล้ว
ตายจากเราไปแล้ว
แต่ไม่ได้เสียชีวิตจริงๆใช่ไหม
คืออะไรเขาคนนี้แบบที่เขาบอกว่ามาเจอพี่ฮายแล้วมาชอบบอกว่าชอบพี่ฮาย
ทำไมไปบอกให้เขารอ10 ปีสวยเลือกได้อย่างงี้
ก็คิดว่าตัวเองสวยมากไงเราก็คิดว่าเราพูดไปยังไงล่ะคงจะไม่มีใครมารอเราถึง10
แล้วเขารอไหม
เขาหายไปนะ6 ปีเขาหายไป4 ปีหายเงียบไปเลยนะ พอ4 ปีกลับมาฉันมาทวงสัญญาที่ฉันคุณให้ไว้คืน
แล้วพี่บอกเขาว่าไง
เราบอกเฮ้ยจริงเปล่าวะเราพูดไปเราพูดด้วยความ
เขาจำได้นะเขาจำ
ได้แต่มันไม่ใช่เป็นหนูแหม่มก็ใช่ปะ
แล้วบอกเขาไปยัง
บอกเขาไปแล้ว
เขาเข้าใจไหม
เขาด่ากลับ
สมควร
เขาด่าแล้วเขาก็แช่งด้วย
สมควร
จริงป่ะ
เขาบอก คนอย่างคุณน่ะไม่ได้เจอผู้ชายที่ดีหรอกคุณหลอกผมมา10
อ้าว
ปีผมเสียเวลากับคุณมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าเจอฉันว่ามันต้องเตะฉันแน่
ช่วยบอกเขาด้วยว่าตอนนี้เราจะเจอแล้ว
เราไม่รู้เราเจอหรือเปล่าแต่อาจารย์ลักษณ์ฟันธงมาอย่างนี้เราก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
แล้วคนที่แวบๆมาตอนนี้หมายถึงว่าช่วงที่แวบเข้ามาหาพี่ไฮเนี่ย
นี่เป็นผู้ชายที่แปลกผู้ชายคนนี้เรางงมากกับการพูดแก่กว่าแก่แต่หน้ามันหน้าแก่มาก
ไอ้แก่กว่าเราไหมฮะ คืออายุก็แก่กว่าพี่
ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะคนนี้
ดิฉันน่ะฝันเขาบอกว่าฝันเห็นงูแล้วจะได้เนื้อคู่
แล้วคุณฝัน
ฉันฝันเห็นงูเลื้อยตามมาฉันฟันคอมันขาดเลยค่ะก็มันก็ไม่ได้มาพันดิฉันอีกแล้วอ่ะ
เอาล่ะ
มันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
คราวนี้เรามาวัดดวงกันว่าสิ่งที่อาจารย์ลักษณ์ฟันธงไว้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะว่าอย่าลืมนะคะน้องโอภักจิราถูกฟันไปแล้วนะคะ
ได้ผัวแล้ว พี่หนูแหม่มก็เป็นอย่างเงี้ยใครก็จะมาเอาล่ะ
เดี๋ยวเราคอยดูกันละกันว่าสิ่งที่อาจารย์ลักษณ์ฟันธงไปอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งจะเป็นอย่างไรขอให้โชคดีในเรื่องของความรักค่ะ
จริงเหรอ ตายแล้วจริงเหรอ
เอาปรบมือขอบคุณมากครับ
ข้อนี้ตอบถูกไปทั้งหมด5คนนะคะก็จะมีน้องก๊อฟเองพี่ไฮายด้วยนะคะแล้วก็คุณบอลคุณตุ้ยน้องพลอยทั้งหมด 5คนด้วยกันอ่ะนี่เป็นเรื่องราวของความรักอยากจะให้สังเกตนิดนึงค่ะว่าคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณเนี่ยตอนนี้ท่าทางมีพิรุธหรือเปล่าทำตัวเปลี่ยนไปหรือกำลังเหินห่าง
ครับ ครับ ครับ
ช่วงหน้าจะเป็นของราศีใดติดตามสักครู่ค่ะ
โหด